ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นการทบทวนเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏ ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งนะครับที่เราจะสอบปลายภาคนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ตาของเราเนี่ยจะมองเห็นวัตถุได้เนี่ยก็ต่อเมื่อแสงต้องไปตกกระทบกับวัตถุนั้นนะครับแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคนอ่ะสมมติว่าตรงนี้เป็นดวงตาของคนกันแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นก้อนวัตถุ แสงต้องไปตกกระทบที่วัตถุนั้นครับ แล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคนทำให้คนเนี่ยมองเห็นว่าณตรงนั้นเนี่ยเป็นวัตถุนะครับคราวนี้ถ้ามันมีแค่ตัวกลางเดียวหมายความว่าคนและตาเนี่ยคนและวัตถุเนี่ยอยู่ในตัวกลางเดียวกันนะครับ คนเห็นวัตถุอยู่ที่ระยะห้าเมตรวัตถุก็จะอยู่ที่ระยะห้าเมตรจริงๆนะครับแต่คราวนี้ถ้ามันมีอยู่สองตัวกลางครับ ถ้ามันมีอยู่สองตัวกลาง การที่ตาของคนเนี่ยมองเห็นวัตถุได้เนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อแสงเนี่ยต้องไปตกกระทบกับวัตถุนั้นนะครับแล้วก็เข้าสู่ตาของคนคราวนี้ถ้ามันมีสองตัวกลางเนี่ยมันจะเกิดการหักเหเกิดขึ้นครับ จริงๆแล้วภาพจริงๆที่คนมองเห็นเนี่ยไม่ใช่วัตถุครับแต่ว่ามันเป็นแค่ภาพเท่านั้น อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ก็เห็นว่า ตรงเนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่วัตถุครับแต่มันเป็นภาพ แต่มันเป็นภาพ แสงไปตกกระทบกับวัตถุนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างครับ ด้านบนเป็นภาพนะครับตัวนี้เป็นวัตถุ ครับแสงไปตกกระทบกับวัตถุที่อยู่ทางแสงเข้าแสงก็เดินทางไปครับ ผ่านมายังตัวที่หนึ่งแล้วก็เคลื่อนที่มายังตัวกลางที่สองครับก็จะเกิดการหักเหเกิดขึ้นนะครับ ตำแหน่งของวัตถุจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ตำแหน่งที่คนมองเห็นนะครับก็อาจจะอยู่สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ หลักการของลึกจริงลึกปรากฏนะครับ อันนี้ต้องนักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะว่า แสงเนี่ยไม่ได้ออกจากตาของคนครับแสงต้องไปตกกระทบกับวัตถุนั้นนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคนนะครับอ่ะทีนี้ สมมติว่าครู ยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ สมมติว่า คนมองปลา สมมติว่าตรงนี้เป็นผิวน้ำนะครับ ข้างบนเป็นอากาศ ครูลากเส้นปกติมาหนึ่งเส้นครับเส้นที่ตั้งฉากกับผิวน้ำแล้วก็อากาศนะครับเส้นที่ตั้งฉากกับรอยต่อ ให้คนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันครับ อันนี้เป็นคนนะครับ คนมองปลา ครูสมมติให้คนมองปลานะครับ ทีนี้ถ้าคนมองปลาแสดงว่าแสงเนี่ยต้องไปตกกระทบที่ตัวปลาครับแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคน ปลาเนี่ยอยู่ในน้ำครับ นะเพราะนั้นแสงเดินทางจากน้ำไปอากาศครับ คราวนี้ถ้าแสงเดินทางจากน้ำไปอากาศนั่นเองน้ำเนี่ยมีดัชนีเหของน้ำนะครับ ครูให้เป็นสี่ส่วนสามก็แล้วกัน ดัชนีเหของอากาศนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะนั้นแสงเดินทางจาก n มากไป n น้อยครับก็คือเดินทางจากน้ำไปอากาศน้ำเนี่ยมัน มันมีดัชนีเหหนึ่งจุดกว่าๆเนาะสี่ สี่หารสามได้หนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดกว่าๆนะครับแสงเดินทางจาก n มากไป n น้อยครับ n มาก ไป n น้อย นั่นหมายความว่า นะครับ ลึกจริงจะมากกว่าลึกปรากฏ ลึกจริงเราให้เป็นตัว S นะครับลึกปรากฏให้เป็นตัว S ผ่านนะครับ นะก็น้ำเนี่ยมีดัชนีเหมากนะครับ ส่วนอากาศมีดัชนีเหน้อยนะครับ ลึกจริงจะมากกว่าลึกปรากฏในทางกลับกันครับถ้าแสงเดินทางจาก n น้อยครับไป n มาก ลึกปรากฏเนี่ยจะมากกว่าลึกจริงนะอันนี้อันนี้คือข้อควรพิจารณานะครับในการทำโจทย์เรื่องของลึกจริงลึกปรากฏนะครับกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ยตอนทำโจทย์เนี่ยนะเราต้องเขียนไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักการของลึกจริงลึกปรากฏเวลาทำโจทย์เราก็ได้ตรวจเช็คได้จากกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับอ่ะทีนี้เวลาเราวาดรูปครับ ครูวาดแบบนี้ก่อนฮะ เส้นตรงที่ตัดผ่านสองตัวกลางครับนักเรียน เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นสายตาครับ แสงเดินทางจากปลาไปหาคนนะครับเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นสายตาครับเพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยสิ่งที่คนมองเห็นเนี่ยนะครับ มันคือภาพครับ ไม่ใช่ปลาจริงๆ ตรงนี้ผมว่าวาดตรงนี้ก็แล้วกันครับตรงนี้คือภาพครับ ไม่ใช่ปลาจริงๆนะครับ แต่ว่าเป็นภาพของปลาครูให้ปลาเนี่ยภาพปลานี้เนี่ยอยู่ลึกจากผิวน้ำครับ ที่ระยะ S prime ก็แล้วกันก็คือระยะภาพนั่นเองนะครับ ดังนั้น ในข้อนี้ครับแสงเดินทางจากน้ำไปอากาศนะครับ n มากไปน้อยลึกจริงมากกว่าลึกปรากฏดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยปลาต้องอยู่ลึกกว่าภาพครับตัวนี้คือปลานะครับตัวนี้คือภาพของปลาครับเพราะนั้นจริงๆแล้วปลาต้องอยู่ลึกกว่าภาพครับ เพราะนั้นจริงๆแล้วครับปลาเนี่ยจะอยู่ ลึก ตรงนี้ก็แล้วกันครับตรงนี้เป็นปลาจริง นะครับแสงต่อไปตกกระทบที่ตัวปลาครับแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตาของคน ก็วาด รังสี ตกกระทบครับ นะแสงไปตกกระทบกับตัวปลาครับแล้วก็เดินทางมาตรงนี้ แล้วก็หักเหเข้าสู่ตาของคน ทำมุมตกกระทบเป็นมุมเซตาหนึ่งครับ แล้วก็ทำมุมหักเหเป็นมุมเซตาสองนะครับ มุมตกกระทบและมุมหักเหเนี่ยให้เราพิจารณาที่รังสีตกกระทบกับรังสีหักเหนะครับ กระทำกับเส้นปกติเท่านั้นนะครับ สมการที่เราจะใช้ในเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเนี่ยก็จะเป็น s prime ส่วน s เท่ากับ n สอง cos เซตาสองหารด้วย n หนึ่ง cos เซตาหนึ่ง อันนี้คือสมการของลึกจริงลึกปรากฏนะครับ ก็จะใช้ร่วมของกฎของสเนลนะครับ คือคือในเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเนี่ยมันจะบอกค่าของ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง มาอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเราจะใช้กฎของสเนลเนี่ยร่วมเข้าไปด้วยก็คือ sin เซตาหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย sin เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้สมการอันนี้เลยนะครับ ในการคำนวณหาค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลึกจริงลึกปรากฏเนี่ย เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยก็จะพิจารณาในตัวกลางที่หนึ่งเท่านั้นนะครับอ๋อไม่ใช่ เอส หนึ่ง เอส สอง โทษทีต้องเป็นอ่า S กับ S prime ครับ ตัวนี้นะ เราจะพิจารณาในตัวกลางที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ตัวกลางที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พิจารณาในตัวกลางที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของเรื่องลึกจริงลึกปรากฏนะครับ คราวนี้มีโจทย์อยู่สองข้อนะครับ เดี๋ยวไปดูใน อี พี ถัดไปได้เลยครับ